ผมเอ้ยเดี๋ยวกันนะ เสียงมันกดบันทึกอยู่เปล่าวะ เอ๊ะก็กดบันทึกอยู่นี่หว่า โอเค <laughs> เอาเฮ้ยเอา โอ้ยปัดเกมทิ้งอีก โอเคครับทุกคนอยู่กับผมนะครับระบุ AZ75 แล้วก็ ผมว่าผมไม่เคยเล่นแบบนี้ ในช่องผมแน่เลย เพราะฉะนั้น ผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ แบบนี้ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คงน่าจะมีแค่นี้แหละ ที่เราเห็นนะเนี่ย เห็นนะ เอ โอเคนะครับ แมปมันก็น่าจะมีประมาณนี้ ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นแค่สะพานที่ ไม่มีอะไร ถ้ามันอยู่ที่สิ้นสุดแล้วอ่ะต้นสิ้นสุดสะพานอ่ะ มันก็จะไม่มีอะไรเลยนะ เห็นไหมคุณเห็นไหมไกลๆแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้ว โอเคน่าจะรู้แล้วแหละ โอเคนะครับ โอ้โหวาร์ปมาที่จุดอื่นพอดีเลย โอเคนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่เห็น แต่ว่าตรงนั้นอ่ะมันจะเหมือนลิฟต์ถูกป่ะ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ลิฟต์ไม่ได้นะ เพราะว่าผมลองเหยียบแล้ว สภาพมันก็จะ เป็นประมาณเนี้ย ถึงจะไปเหยียบตรงกลางๆอ่ะ มันก็จะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะขึ้นได้ว่ะ เฮ้ยทำไมตอน ที่ผมเล่นใหม่ๆมันไม่ขึ้นให้วะ นะครับ มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ข้างบนมันก็ สิ้นสุดแค่นี้ มันก็แค่แบบเหมือนของเล่นอ่ะ จริงๆ โอ้ยว้าวจุดนี้ทำไม โอเค ส่วนตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้ว สำหรับคนที่เคยดูคลิปผมนะ ไอเจ็ดที่ในเกมเนี้ย โอเคส่วนตรงนั้น กระโดดไม่ถึงโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบ ตรงนั้นมันจะเหมือนแบบ เหมือนพัดลมอ่ะ พัดลมใหญ่ๆอ่ะ ตรงเนี้ย เนี่ย ถ้าเราถึงพื้นมันก็จะลอยขึ้น มันก็จะเหมือนพัดลมนะสีฟ้าพวกเนี้ย นี่นะ ถ้าเราไม่แตะอะไรเลย มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดเลย ถึงแตะมันก็ยังลอยนะ แต่ว่าเลือดอาจจะลดได้ เอ๊ะ แต่อยู่จุดนี้ผมว่าออกไม่ได้แน่นอน ทำอะไรไม่ได้ด้วยเนี่ย มันก็จะลอยอยู่อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย นี่ผมมองถูกอ๋อ เหมือนตัวเลขวะ ตัวเลข1 2 3 4 5 6 7 8วะ นั่นน่ะ โอเคสรุปมันก็จะลอยอยู่อย่างเงี้ยแหละ <laughs> เฮีย ตอนนี้นะครับ <laughs> มันมีแค่วิธีเดียวนะ ที่จะออกได้ <laughs> เออโฆษณามาอีกเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย แปลกๆว่ะเฮ้ยท่าอะไรอ่ะ